สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินข้าว กินข้าว ข้าวแลง <laughs> บ่แม่นข้าวแลงดอกพี่น้อง ข้าวเที่ยง อันเด็กน้อยหากันหนี ข้าวเที่ยง มาจากแกงฟักทอง แกงอ่อมฟักทองพี่น้อง ใส่หมู ง่ายๆ หิวข้าวแฮง ซดน้ำ บ่ต้องช้อนกลางหรอก เพราะว่ากินผู้เดียว โอ้ย ใบแมงลักหอมๆ แกงหม้อย่างใหญ่เลยเด้อจ้ะ บ่ได้ตักมาหมด มา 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 มีลูกโดดพร้อม โดดเขียว โดดแดง เอา ก็ตักน้ำมาหน่อยเด้อ ก็สิบ่ได้ไปตักน้ำมาซดอีกแต่ แกงอ่อมต้องมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะจ๊ะ โอ้ย แซ่บ ป๊าด หิวข้าวท้องฮ้องโอ้โอ้ ลูกโดด เด็กน้อยมาเล่นนำกัน เด็กน้อยมาเล่นนำน้องพอลิน่า หมู่เพิ่น พาออกไปเล่นหิมะข้างนอกพี่น้อง บ้านใกล้ยังมีหิมะอยู่เด้ หัวกระเซอะกระเซิง ใส่หมวก เพิ่งกลับ แม่เพิ่นมารับ ป๊าด คือแซ่บแท้ แกงฟักทอง ลองชิมฟักทองไก่ <laughs> ชิ้นใหญ่บ่เลือก เป็นฟักทองอยู่นี่ล่ะจ้ะ ก็โอเคอยู่เด้ หวานดีดี ไปเล่นนำเด็กน้อยข้างนอก เล่นหิมะกัน บ้านไก่ยังมีหิมะอยู่หม่องอื่นบ่มีเด้อจ้ะ ลูกโดด เป็นดังเฮีย กล่องแรกคือเป็นเงาเงา เงาอหย่าง เป็นเงาเงาเหมือนหน้าดำดำ มันเป็นหน้าดำอีหลี <laughs> ดังแต่ไฟหลาย เป็นเงาหางนี่เป็นดำหางนี่เป็นขาว หางเชียร์ฝ่าวหลาย ทายบ่ได้เมือง แดงจึ้งครึ่ง เพราะแต่เพื่อนน้องพอลีนานี่ฝ่าวเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย แต่ดีอยู่แกงอ่อมเฮ็ดง่าย เขาก็กินพิซซ่าอิ่มละ ใบอีตูถ้าบ่แกงมื้อนี้ใบอีตู มันจากทุกคน ใกล้จะ ไปวัดแล้ว ใกล้ซื้อมาได้ 3-4 มื้อแล้ว มื้อนี้บ่แกงจักเที่ยนะไปนั่นไปนี่ มื้อนี้ก็เลยจัดซะถ้าบ่จัดมื้ออื่นได้เอาทิ้งเลยพี่น้องเอ้ยใบอีตู มาแต่ไกล <laughs> เสียดาย ฟักทองหวานดีดี พริก กินง่ายอยู่ง่าย ยังมีลูกน้อย <laughs> ลูกใหญ่ก็ใหญ่แล้วลูกน้อยก็ยังน้อยอยู่ บ่เหงา เพราะบ่เหงา คอหมูด้วยเนี่ยจ้ะ คอหมู กินแล้วจะได้เก็บของเล่นซะตั้งแต่ถึงเฮียนหอดข้างล่างกักพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย มาหากันตั้งแต่9 โมงเช้าเพิ่งกลับ5 โมงแลง <laughs> แซ่บ เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียว เฮ็ดหลายอย่างก็กินบ่หมดจ้ะกินผู้เดียวแนวลูกกับสามีก็บ่กินนำเฮ็ดก็ได้ บ่คือบ้านเฮาเนาะกินข้าว ซุ้มกันหลายๆคน กินหยังก็แซ่บ เสียงลม ลมพัดตึง มื้อนี้ลมแฮงแฮง พาเด็กน้อยไปเล่นข้างนอก โอ้ย หนาว ถ้าลมแฮงนี่หนาว หนาวเข้ากระดูกเลยเด้ ลูกโดด โอ้ ลูกโดดสีแดงหูอื้อเลย <laughs> ตักน้ำมาซดหน่อยโพด โอ้ ลมออกหูวีวี <laughs> ใส่ลูกโดดสีแดงเข้าไป เด็กน้อยหยุดหลายมื้อว้าวุ่นเลย 5 โมงค่ำแล้วเด้ ค่ำแล้วเด้พี่น้องเริ่มอยากมืดแล้วนอกบ้าน ถ้าบ้านเขาก็ อากาศก็สิกำลังแบบ สลัวสลัวไหมเนี่ย5 โมงอยู่นะ อากาศกำลังสิสลัวสลัวเพราะ มืดมืดครึมครึมเพราะตาฟางๆนี่แหละ <coughs> บัดนี้นอนยามมื้อเช้านี่ต้องเบิ่งนาฬิกาเด้อจ้ะ8 โมงบ่ทันได้แจ้ง ถ้านาฬิกาปลุกกริ่งนี่คือใกล้สิตั้งไว้7 โมงเช้า คือลุกมาอั่น ชงกาแฟเฮ็ดอาหารเช้าแล้วก็ เฮ็ดห่อข้าวให้ลูก เนาะ สิเบิ่งตะเว็นบ่ได้ เพราะว่า8 โมงตะเว็นบ่ทันได้ขึ้น <laughs> อยู่นี่เพิ่งนาฬิกาอย่างเดียว นี่ก็เริ่มแจ้งออกแจ้งออกแล้วจะ8 โมง9 โมงตะกี้นี่9 โมงนี่มืดอึกคือเด้ ไปส่งลูกไปโรงเรียน ก็ไปแบบมืดๆคือไปยามมื้อคืนนี่เด้ แต่มันยังเป็นยามมื้อเช้า วันนี้บ่าย 3แล้ว บ่าย 3นี่มืดบัดนี้เริ่มแบบว่า สว่างขึ้นแล้วตอนนี้ก็ เลื่อนลงมาไอ้ตั้งแต่กี้บ่าย 3มืดเดี๋ยวนี้เลื่อนลงมาเริ่มมืดตอน5 โมงแลง ตั้งแต่กี้นี่9 โมง9 โมงครึ่งยังบ่ทันได้แจ้งเลยตอนนี้8 โมงนี่ก็เริ่มแบบ สลัวสลัวแบบบ้านเฮาก็สิใกล้สิแจ้งแล้วจังซี้นะ อันนี้5 โมงก็ นี่ล่ะครึมๆ บ้านเฮาก็สิพอสลัวสลัวตาฟางๆกลับจากไร่จากนา แต่ว่าตะกี้บ่าย 3นี่ช่วง หน้าหิมะคักๆนี่บ่าย 3นี่มืดตึ๊บแล้ว บ่เห็นทางแล้ว เดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยน บัดนี้จักหน่อยหน้าร้อนบัดนี้ <laughs> 5 ทุ่มก็บ่มืดบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ถ้าช่วงหน้าซัมเมอร์หน้าร้อน ยามมื้อเว็นสิหลายกว่ายามมื้อคืน5 ทุ่มก็บ่มืดนอนนี่ต้องใช้ม่านมืด เที่ยงคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่ยังนั่งคือจั่งเฮานั่งอยู่ยามมื้อเว็นบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> มื้อนี้มืดคราวเดียว มืด 3-4 ชั่วโมง ตี 3 แจ้งมาเนี่ย <laughs> ตะเว็นส่องดาก <laughs> อากาศประเทศนี่แปลกๆ อยู่นี่คือเบิ่งนาฬิกาอย่างเดียว ไปเฮ็ดงงเฮ็ดงาน ไปโรงเรียน บ้านเฮาสิเบิ่งตะเว็นเนาะ ไปไฮ่ไปนา โอ้ ตะเว็นตกดินแล้ว กลับบ้าน อันนี้ถ้าหน้าร้อนนี่ 5 ทุ่มก็บ่ตกดินเด้ตะเว็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮอดเวลาเบิ่งนาฬิกาก็พากันขึ้นไปนอนงองแงงงองแงงแล้วเด้ ไก่ก็อิ่มแล้วบัดนี่ผักอีตู่ <laughs> สิกินอีกเด้เนี่ย จักหน่อยเนี่ย แซ่บ แซ่บแซ่บ ด่วนๆ กินแกงฟักทอง เอาหนังสือมาฮ้อง บ่แม่นหยังเด้จ้ะ เพราะว่ามันตะไอ้ต่ำ คลิปนี้แกกะพอแค่นี้เนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แกในเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ลูกไหว